ฝาสูบ spark Z นะครับ spark Z 57ดันโลครับส่งมาทำได้ครับ2 วันเสร็จพร้อมเสิร์ฟครับผม2 วันเสร็จพร้อมส่งให้เลยครับผมฝานี้นะครับ งานด่วนนะครับมาไกลต่างจังหวัดนะครับรอรับกลับบ้านได้เลยนะครับ แต่ต้องโทรนัดก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหน้างานงานเยอะก็เกรงใจที่เขามานั่งรออยู่ครับ อันนี้ก็ ย้ายวาล์วนะครับผม spark Z ตัวเก่า110นะครับผมแกนวาล์ว 4.5 สปริงรีเทนเนอร์ฐานเล็กท้ายวาล์วสั้นนะครับเปลี่ยนเป็นฐานวาล์วโซนิกนะครับใส่สปริงรีเทนเนอร์โซนิกมีโอนะครับผมท้ายวาล์วยาวนะครับรองรับกับแคมยกสูงนะครับแกนวาล์วนะครับจาก 4.5 ขึ้นมาเป็น 5 มิลนะครับผมตอนนี้ก็ยัดบ่านะครับเจียบ่าปาดหน้าควักเบ้าอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่ว่าปาดเก็บงานนะครับก็เสร็จพร้อมส่งให้เลยนะครับผม อีกสักครู่เดียวนะครับผมตัวนี้ก็ได้ดูพร้อมกันนะครับผมอันนี้ลูกค้าไม่ได้ยิงทรายนะครับผมถ้าสั่งยิงทรายจะสวยแล้วก็ใหม่ กว่านี้อีกนะครับผมเพราะว่าการพ่นทรายน้ำที่ร้านเนี่ยตอนนี้ เงางามวิบวับมากเลยนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับไม่ได้พ่นทรายน้ำนะครับนี่ครับ ก็ถ้าพ่นทรายน้ำแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมขาวๆนะครับ สวยครับทรายน้ำกำลังพ่นอยู่นะครับผมนี่ครับ ชิ้นงานที่ว่าพ่นทรายน้ำนะครับผมจะ ขาวสวยผ่องแบบนี้เลย นะครับผม ก็มาเก่าๆนะครับผมนี่ก็มาเก่าๆนะครับ ยังไม่ได้พ่นนะครับถ้าพ่นแล้วนะครับ จะขาวนะครับผมแล้วก็ใสสะอาดเหมือนเบิกใหม่มาเลยนะครับผมเหมือนเบิกใหม่มาจากศูนย์เลยแบบนี้นะครับผม ก็ ตัวนี้ก็พ่นนะครับผมนี่ครับกำลังขึ้นฝาอยู่นะครับฝา GT 125นะครับ นี่ครับพ่นทรายน้ำมาแล้วนะครับกำลังขึ้นแบบปาดอยู่นะครับ เพราะว่า แบบปาดไม่มีนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ท้ายวาล์วนะครับท้ายวาล์วนะครับ ยาวกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็ เป็นแบบสเต็ป รวดเร็วทันใจนะครับง่ายๆนะครับผมตัวนี้ใส่หัวเทียนเดิมได้เลยนะครับผมหัวเทียน spark นะครับแต่ใครต้องการหัวเทียนยาวหัวเทียนโซนิกก็สั่งได้นะครับผมเราทำตามสั่งอยู่แล้วนะครับผมเอาตามลูกค้าชอบเอาตามลูกค้าสั่งนะครับผมก็บางคนก็ไม่สั่งก็ตามใจช่างก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปจัดข้อเหวี่ยงให้ลูกค้าต่อครับชุดนี้มาเสื้อข้อฝาแข้งแคมปะเก็นสปริงวาล์วครบเลยนะครับ แบบว่ากลับไปนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับผม กลับไปนะครับซื้อเบนซินดีเซล นะครับแก๊สโซฮอล์สักอย่างละลิตรนะครับผม ล้างครับทำความสะอาดขัดถูนะครับผมแล้วก็ ประกอบสปริงรีเทนเนอร์นะครับใส่ลูกสูบแหวนสลักกิ๊บล็อกทากาวประเก็นประกอบวิ่งได้เลยนะครับมาเป็นชุดเป็นเซ็ต นะครับอันนี้ก็เซ็ตเบ้าให้เสร็จเลยนะครับ CC นะครับจัดให้เสร็จเรียบร้อยเลย นะครับผมก็ให้คำปรึกษาหลังการ ทำอะไรด้วยหลังการขายด้วยนะครับโทรปรึกษาได้นะครับรถวิ่งไม่ออกก็โทรมาถามได้นะครับ เพี้ยนหรือว่าสะดุดหรือว่ามีเสียงอะไรยังไงก็ปรึกษาได้ตลอดนะครับผมเพราะว่าบางคนก็เคยประกอบนะครับเอาไปก็ประกอบได้ผ่านฉลุยบางคนก็ไม่เคยประกอบนะครับผมขันน็อตก็ยังไม่ค่อยถูกทางเลยนะครับบางทีก็ ใส่เข้าไปสลับทางบ้างเอาไอดีใส่เสียเสียใส่ดีบ้างนะครับก็มีนะครับก็ค่อยๆฝึกฝนกันไปนะครับแต่ว่าผมนะครับก็ ทำอะไรให้ด้วยนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาในการประกอบในการไล่รถด้วยนะครับสนใจก็ส่งมาใช้บริการกันได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ